เตรียมอยู่ยิงงามมันยิงทำเราจะนันย้อนเพ้อมัน ตายก็ใจโลกคูณ พ่อแม่มันแลกมันยังไม่ขวังเลย มึงกินแล้ว แล้วมึงเคยเอ็นเด็กไรมั่งที่ว่าออกมาแล้วเลิกได้กูเว้นหน่อยคน ลบมาจากที่อบรมมันเว้นมาต้มไม่แล้วร้อยว่าเดิมไป ใจเด็กไปโย่ไล่รอยคนมันไปแหลกรูดก็ได้โบ อ๋อจริงอ่ะ ทำไรไม่เป็นแล้วเลย จริงกูไม่ยอมรับปึ๊ด ไปเที่ยวปรำอยู่กับเรื่องจับตอมนายกับบ้า ปรำอยู่แต่เรื่องจับตอมมันยาบ้าหล่นเมืองแล้วไม่ตุลา มึงแลกไงดีจะตกยิงแหละเปรย์ ตายแล้วกันแล้วโยก็ใจเลยไรเอ็นกู อันนี้แต่คุยเครียด มึงแรงพี่อยู่แต่เรื่องนั้น นี่คนเราเราก็มันเต้นกันตุกเลย นายเปียกนี่มีความเฉลียวฉลาดบางครั้งแต่มันแรงเกินไปอันนี้ นายเปียกนี่เตอร์นี่เป็นครอบครัวศิลปินนะลูกครับ ผมเป็นศิลปินครับอ๋อเสียงใช้ได้นายเปียกฉันเคยฟัง คนจะให้เสียงดีมันต้องหัดร้องมาเด็กๆผมร้องเพลงเล็กอยู่ในพุงแม่นู้น มึงร้องกับไอ้ร้อยร้องกับไม่พอยืนไม่แพ้ทุกคืนนะ ไอ้ดีคนตกน้อยๆแล้วร้องกันเหนื่อย แต่หลังตีพอแกแกล้งมันไม่ใช่ได้ร้องดีใจพอหาปากว่าแก้วครับอ้าว มึงจำได้นะจำได้ ไม่ใช่ว่าไม่ลอยอะก็ผมไม่ลอย มึงรู้ว่าไม่ลอยอะผมเห็นต้านไกวร่องก้อนกาอยู่เตะมอย่ายแม่กูตุกตายอยู่เตะไอ้เบ้า แล้วแรงปานไม่ก้าวตายอยู่ปะนั้น มึงลองได้ไล่แนวไอ้เปียกไอ้ดอกเพลงนี้ก้องกูได้ไล่แนวแนวไหนมั่งเดี๋ยวมึงลองเพลงเป็นละลูกจริงจะตุงไปจีกรุงลูกวิทย์ ไม่อ่อนได้ยินกูปะนั้น อันวันก่อนได้ตีหนึ่ง ไปตะกวดได้ตีหนึ่ง ร้องก้องก้อยจะไปประกวดก็ก้อง ว่าจำละตึงจำว่าจำละจำรำอ๋อ ลองแล่ทักเพลงแต่พี่น้องได้ฟัง
หลับตาลองกันจะไปนะเธอตกที่ตื่นเช้าขึ้นมานะจักของเรามาค่อยฟิ
ไอ้ไรจึกจักจึกจักไอ้ไร ว่ากูจำไม่ได้โอ้ เห็นว่าได้ตีหนึ่งว่าร้องแต่กูนี่คือนั้น กรรมการงานใช่ยังโอ้ ดีเป็น ร้องได้ได้เพลง ก็ตันว่าราตรีตานูจักเพลงไงเพียง
หรือแต่ชอบเป็นของเล่น เป็นแค่หนูทดลอง แต่มันความจองแต่มันสักรอ ยิ่งกว่าทางรถไฟ เธอมันสะใจ ปลาไหลชุบน้ำมันดู
ที่นั่นหลับรับจันทร์ช่วยเด่นดูแลจันทร์พระช่วยเด่นละงามตาที่ข้างฉันละนั้นโบราณว่าเฮฮาก็เวลาเย็นๆเป่าคลุยพระเจ้าตุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นและกระเมนลายควายเห็นดาวเคียงเดือนบางปะกงจอยจ้าจอยพี่มาคอยน้องจอยจอยว่าจอยอย่ามาคอยจอย
พี่เอกไต ได้ตายโหงจริง ได้ฮะ จอยอะดูสิ ไม่ร้องเพลงไงไรแต่ร้อง เพลงร้องเพลงแต่กูกว้างโทกเพลงแต่แรก เพลงทุรพลนั้นมีความหมาย ร้องเป็นไม้แต่ร้องได้ทุรพลตัวเดียวกูให้รางวัล
สิ้นสุดกันที ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน
โอ้ย
เท่านี้ก็ถ้าแก่ใจ ทราบถึงช่วงในอกเรา โบราณท่านว่า
มันแร่
ด่าจังสารงูเห่า
มาติดฟ้า
ไอ้ไรวะ ไอ้ไรหรือที่กันแต่เกลือนเนาะ มาจันจอบมีเพลงนี้ มันแต่งดีนี่ลูก ความหมายมันแข็งนั่น คนแต่งก็ก้าวใจแต่ง เห็นไหมตอนจบมันแต่นำใจเต้นช่วยพวกเดียวไม่พอนั่น พอนี่เมียกับโจเดมาบวชนี่อ้าวไม่ ว่ากูจบเพลงนี้นะ ก็แต่งเมื่อใดอะเพลงน้ำตาจ่าโตเนี่ยเพลงแต่งนานเลย เรียกเราจะไม่ดูเราพลมาเล่นแต่ว่าง ตึงคนยิ่งงันแกได้พวกใกล้ตาวิท แกไปนั่งกำใกล้พวกอยู่หน้าเวทีตึงร้องเพลงปลอบใจ